สวัสดีจ้าช่องครัวน้องเนยมื้อนี้เนยมีเมนูนำเสนอจ้าก็คือ ต้มหอย จูบหอยขมเฮาล่ะจ้ามื้อนี้ เฮาสิมาเครื่องต้มจ้ามีหยังแหน่ก็สิใส่ใบมะขามอ่อนจ้าตะไคร้ทุบตะไคร้ซอยเรียบร้อยจ้าแล้วก็ใส่เกลือนำแม่เฮ็ดเนาะ
แม่นเอาไปปรุงหม้อกันเลยจ้ะ
ใส่เลยบ่แม่
ไปปรุงหม้อกันเลย
ค่ะ ได้หอยมาพอดีมื้อคืนนี้อ้ายเพิ่นไปหามาจ้าพุ่นน่ะ
ไปใส่เลย
งามงามหอยจูบเขาเอิ้นหอยหอยก็แม่เฮ็ด
หอยขมหอยจูบนี่แหละ
จ้าแล้วแต่คนเอิ้นเนาะแม่เฮ็ดเนาะ
แม่น
เราก็สิมาข้างหม้อจ้าเอาเกลือลงไปต้มก่อนเลย เดี๋ยวต้มใส่ตะไคร้นำจั่งสิได้หอมจ้ามันจั่งสิบ่คาวเนาะแม่เฮ็ด
แม่นใส่ปลาแดกใส่ เกลือพร้อมจ้า
จ้าต่อไปก็ใส่น้ำปลาร้าจ้า เรียบร้อย
ใส่ตำบักหุ่งต่อ
ผู้ดีน้ำเราก็เริ่มเดือดจ้าน้ำเราเดือดจักหน่อย
เอามาลูก ไม่เอาผักใส่เลย
เอาใบมะขามลงก่อนจ้าเครื่องหอมๆเราลงก่อน
ขั่วแป๊บเดียว
โอ้ อีจริงอันหลายก็นี่เราออมได้เนาะมีเนาะออมหอยก็ได้จ้าออมหอยจูบหอยขมจ้า
ส่ำนี้ก็ออมได้ลูกแม่อยากกินต้มซื่อ
ทั้งกินช่วงเที่ยงช่วงบ่ายจ้าในคิดว่ากินกับตำบักหุ่งน่าสิแซ่บกว่าเนาะแม่อิดเนาะ
จ้า
แต่ละคนสิปรับปรุงเมนูจ้าอยากแบบไผอยากกินอ่อมก็อ่อม ก็ได้จ้าถ้ายังบ่มี
เบิดแล้วมื้อนี้ <laughs> มันบ่ได้หลาย
อันนั้นมีก็สิได้อ่อมละจ้า ได้ยินอีแม่เพิ่นเว้ามื้อเช้านี่จ้ากับน้องเนยว่า แกงใส่ผักขี้เหล็กบ่แม่อิด
แม่นหา ปลาขี้เหล็กบ่มีมันสูง
แปลกดีจ้าเนยก็บ่ค่อยได้กินใส่ผักขี้เหล็กปานใดจ้าเนาะแม่
จ้า
ส่วนมากใส่แต่หนังจ้ะผักขี้เหล็กเราอันนั้นก็ใส่อันนั้นเนาะ พวกเนื้อพวกสามชั้นบ่มีแม่นบ่
แม่น
จ้า
อ้าวไฟมันบ่ลุกปานใดคือควรแท้
ต่อไปก็รอให้หอยเราสุกๆจักหน่อย
เอาไปตำบักหุ่งเลยจ้าบัดทีนี้
จ้าไปตำบักหุ่งกันเลยเด้อจ้า
ต้มข้าวเดียวจ้านี่
มื้อนี้ก็ร้อนร้อนจ้าเป็นตาเห็ดออกแล้วแม่เฮ็ดมื้อวานนี้ฝนตกมื้อนี้แดดออก
เห็ดออกแล้วลูกอยู่นี่บ่ได้ไปเก็บ
คันมีสวนใกล้ๆนี่ก็สิพาไปอยู่จ้าไปชมบรรยากาศเนาะแม่เฮ็ดเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ร้อนแรงจ้าสิไปก็ไปช่วงค่ำๆจ้ามื้อนี้
นัวแฮง
ต่อไปก็ตำบักหุ่งกันเลยจ้า
ถ้าฝนบ่ตก
จ้าบักหุ่งเราก็ฝานเป็นเส้นเรียบร้อยจ้า
พริกบ่ธรรมดาเด้นี่
เราก็สิมาตำพริกกันเลยจ้ามื้อนี้
เผ็ด
ใส่ทั้งพริกสดพริกแห้งจ้าผสมกันไป
ใส่เกลือดีกว่า เป็นนัว
มันก็เป็นตาแซ่บแท้แม่
แซ่บเด้อลูกแห้งกบ
มันเป็นกรอบๆจากกบกบว่าซั่นกบใกล้ๆเรา น่ะกับกับกับ ดูนะขาวจุนพูนอยู่จ้าเพิ่งมาสับเมื่อกี้จ้ามาฝานเมื่อกี้บักหุ่งเฮาเครื่องปรุงก็สิมีเป็นบักนาวจะตำเมืองบ้านเนาะมีเนาะ
แม่นผิดแต่บ่มีมะกอก
ใส่บักนาว ใส่น้ำปลาร้าจ้า ใส่น้ำปลาบ่แม่เย็ด
จ้าไม่ใส่เกลือ
ขาดอย่างหนึ่งจ้าผงชูรสแม่
อุ้ยว้ายขาดบ่ได้แล้วตำบ่ได้เลยแล้วนี่
ในก็ว่าอยู่จ้ามันเป็นหยังขาด
เอ้า ใส่บ่
มันบ่เห็นแท้เนาะนี่เห็นละ
โอ้พี่
เมื่อกี้นายลืมเปิดแฟลชจ้า
เฮียตัวนี้ใกล้สิเบิดแล้วตัวนี้
เปิดแสงเข้าไปแล้วงามพวกเลยมี
เอ้า เอาพริกโดดเอาพริกสดบ่
สดแห้งจ้าโดด
กุ้ง เอาพริกเส้น
นะนางฟ้าแซะแช่ละชิวชิว
อะไรใจ ไล่ลูกไล่ออกมาสิขี่ใส่ เฮ็ดสามารถอีกแล้วนี่
ทำเผ็ดๆจ้ามื้อนี้กินยำเที่ยงน้ำบายน้ำมีน้ำทางสีซวงจ้าแซ่บๆนำกัน
จ้า ที่เด็ดน้ำมักหอยจ้ามื้อนี้
ตอนแรกว่าจะจิ้มซีฟู้ดกับอะไรเนาะมีเนาะว่ามันเป็นหอยปังจ้าอันนี้เป็นหอยจูบกันเลย เฮ็ดมา ต้มหอยจูบหอยขมกินกับตำบักหุ่งเฮาดีกว่าจ้ามื้อนี้
เลยนะ
จ้า
เผ็ดใส่ฟัง
ได้หน่อไม้มาต้มกินนำบ่เนาะแม่
โอ้ยต้มไว้อ้ายกินละเหลือจักยอดละเหลือสองยอดสามยอด
ก็ยาจ้ากินได้คือเก่า
อ้ายกินไปก่อนล่ะ
เป็นตาแซ่บจ้านี่บักพริกจั่งซี้ ขาดเนาะแม่เย็นเนาะ ขาดแต่มะเขือเทศจ้านั่นพอดีเบิดแล้ว perfect ไปเลยจ้าตำแบบธรรมชาติบางคนจะก็บ่ได้ใส่เนาะแม่เย็นเนาะ
แม่น
คันไผไปนาบางเที่ยมีปลูกไว้จะก็สิใส่จ้าบ่ได้ปลูกก็สิตำจั่งเนยบอกแล้วจ้าพวก เช่นบักหุ่งบักพริกผงชูรสน้ำปลาร้าเนาะมีเนาะ
โอ้ มันเปียกนะ
โอ้มันเปียก
เพิ่งจะเบิด
ขอขูดนิดนึงจ้า
ใส่ติดๆนี่ได้ตำอยู่เที่ยหนึงที่ไหน
แม่น
คือหน่อยสิเด้
โอ้
ได้อีกอยู่เที่ยหนึง
เขาใส่ปกติก็สิประมาณช้อนหนึ่งนี่แหละจ้าช้อนอันนั้นเนาะ
ยังอีกอยู่อันได้ตำอีกเที่ยหนึงสิ
ต่อไปก็ใส่น้ำปลาจ้า ใส่น้ำกระเทียมดองแม่มื้อนี้
ใส่ปะใส่จังหน่อยบ่ลูก
ใส่จักหน่อยก็ได้จ้าเพิ่มน้ำจักหน่อย เดี๋ยวเราได้จ้ำเอาหอยจ้ำ
เออแม่ แทนน้ำตาล
หอมจ้ากินบักพริกกินน้ำปลาแดกเรามีผสมกันไหม
แทนความหวานที่หายไปทีนี้
จ้า
ว้ายหมักนาว
ต่อไปก็เอาบักนาวใส่เลยจ้าจักหน่อยมีหน่อยเดียวพอดีเนาะ
ไม่เดียวสองบิ่ง
สองบิ่ง โอ้
โอ้มันมีสมอย่างเดียวยังใส่สามอยู่เนาะลุง
จ้า
บ่มีอันอื่นอีก ตึ๊บ
แม่แต่ว่าเราตำอีกแบบหนึ่งก็ได้จ้าตำแบบอีสานแบบบ้านๆแต่เก่าเนาะมีเนาะก็ใส่ใบมะขามแล้วจ้ามาตำเลย
จ้าแซ่บคือกันเด้
ใบมะขามอ่อนแซ่บจ้าหอม มันส้มแบบบ่ได้ส้มคักแม่มันเย็นส้มแบบพอดีจ้าใบมะขาม ต่อไปก็เอาเส้นบักหุ่งใส่เลยจ้า ต่อไปก็มาคนคลุกเคล้าส่วนผสมจ้าให้มันเข้ากัน
โอ้ย น้องฟางมาช่วยเห็นบ่
ขาดบ่ได้จ้า เมนูตำบักหุ่งจ้าช่วงนี้
น้องเจริญ
มักแฮงจ้า บักหุ่งมันกรอบดีแม่แม่
ถึงมันมีหอยนะจ้ามื้อนี้
พ่อได้มาเฮ็ดไว้กินสุกนำ กกนี่เป็นตาแซ่บ ซิมเลยจ้าบัดนี้ เห็นไหมแม่
เอาเลยลูก
จ้า ไปก็สิมาถอกมาเทใส่ถาดกันเลยจ้า เพื่อสีสันงามงาม เลยว่าแม่ก็สิไปถ่ายเก็บผักให้เบิ่งอยู่เบิ่งล่ะ
แต่ว่าแซ่บแซ่บ มันแดด
กล้องเนื้อสิบ่รอดจ้า
มันแดดคักตอนนี้พร้อม
เนื้อย้านมันมืดแม่มีด ย้านมันแสงเหี่ยเนาะ บ่เป็นหยังจ้า มากินเลยก็ได้มีด
น้ำต่างๆหายไปไสเบิดเลย
แข็งๆข้นๆแล้วจ้า แซ่บคือเก่า นี่ เรียบร้อยจ้า เนยอื่นน้ำลายนำเลยจ้า เป็นตาแซ่บแฮง
ไป พอกันแล้ว
จ้า ต่อไปก็ไปเบิ่งหอยกันเลยจ้า สุกไปเนาะ น้องเนยซูมมาแต่ไกลเลยจ้า
บ่ได้ต้มโดนเนี่ยลูก ปกติแป๊บเดียว ไฟบ่ขาด เบิ่ง เห็นฝาไงออกไปลูก
เห็นเลยแม่
จักหน่อย
เห็นแล้ว เอาบอก
เดี๋ยว
จ้า เนยก็สิตักไปตอนกินกันเลยจ้า ต้มประมาณ
ออกแล้วลูก อ้วนอยู่
จ้า ต้มประมาณเมื่อกี้ก็ประมาณ 10 นาทีพอดี บ่มี ประมาณนี้จ้า
แป๊บเดียว
ต่อไปก็สิไปกินกันเลยจ้า ขออนุญาตเก็บผักแป๊บนึงจ้า อึ๊บ นี่แหละแม่ยินแม่กล้อง จัดมุมกล้องนิดนึงจ้าน้องเนย
สวัสดีจ้า
โอ้ยแม่สูงโพด ตอนนี้น้องเนยนั่งสูงโพด
สวนมันเนาะเนยเนาะ
จ้า มันแดด
ของแม่พอดีเลยนี่ โต๊ะของแม่นี่
บ่
เออ
อาจจะบ่นั่งโต๊ะก็ได้อะ บ่เป็นหยัง บ่นั่งแม่ ออกเลยก็ได้โต๊ะ มันเป็นพื้นพอดีอยู่จ้า แค่เป็นพื้นต่างระดับนิดนึง
ซื่อ
หวัดดีจ้า
นั่งอันนี้ลูกอะ
บ่แม่
มันมีอิฐอยู่เด้ล่ะ
หวัดดีจ้า มากินนำกันจ้า บัดนี้แซ่บๆนำกันจ้า
แม่นั่งพอดีพอดี
มื้อนี้พร้อม
กินหยังเด้นี่
นี่ขอจัดที่นั่งแป๊บนึง
ที่แรกว่าสิออมนะจ้า
ผู้ใดนั่งใหม่จ้า
<laughs> เหมาะ
บ่ต้องตกใจแม่ อุ๊ย แกอิดนี่แม่เพิ่นเอามาแล้วเมื่อกี้
ลืมอย่างหนึ่งเลย
อะ
เป็นหยังดอกฮะ นั่นมาใส่อันนั้นแม่หอย
โอ้ย
ลูกแม่ <laughs> เอา
แป๊บนึงจ้า ดูแลทุเรศนิดนึง
บอกว่ามันภาพดำ โอ้ย แม่สิกินก่อนล่ะ
กินก็ได้แม่ ซดตำบักหุ่งก่อนเลยได้ อ่ะแม่ พอดีจ้า อยู่อัน
เป็นเปลือกหอย
ไก่มองหาได้มีแบบมองหาเนี่ยพ่อน้องหยัง
ลูกอยู่จ้า เอาง่ายๆ อันหน่อไม้หวานนะจ๊ะนี่ลวกแล้ว
อึ๊บ เอาค้างบ้านแล้วจ้ะน้องเนยนี่ บ่ได้ยากเลย เอ้ย คนละข้างเลย
อุดมสมบูรณ์จ้า
มาจ้ากินกันจ้าตอนแรกน้องเนยว่าน้องเนยสิเอาผักเกษตรใส่เนาะแม่เนาะพอดีมันแดดร้อนโพดจ้ากว่าสิบูไปฮอดตีแม่ว่าร้อน
<laughs> ผักหญ้า ทั้งหญ้าหกเนาะ
จ้าก็เลยกินแต่หน่อไม้ก็บ่เป็นหยังจะแซ่บคือเก่า
มันแซ่บต้มหอย
ขอหมองปรับหมองนั่งแป๊บนึง
นัวคัก
ไป
แม่กินก่อนเลย
มาที่นี้นี่ก็สิมาไปดื่มกันเลยจ้าขอกินน้ำรองคอนิดนึง
กินตำบักหุ่งก่อนไหมพี่ เที่ยงกันแม่ต้องกินผักกินข้าวใส่
ข้าวเที่ยงกันจ้าบัดที่นี่ข้าวเที่ยงข้าวบ่ายกินเมี่ยง นี่ เอาทำมีแม่ตาออกบ่แม่เคินก่อน
อันนี้ไม่ได้ออกลูก
ไม่ว่านี่แม่
กรอบมั้ง
กาบจ้าไว้บ่ได้ออกว่าซั่นเพิ่นว่า
ฝาไงมัน
กินฮอดขี้มันบ่แม่หอยขม หอยจูบหอยขมจ้าหอยจูบมันสำหรับแบบ
แกงนะ
แกงเนาะเอ้ยออมเนาะมีเนาะออมหอยมันได้จูบอะเนาะแม่ แต่ว่าสิเขาเอิ้นหอยขมจ้า
แต่ว่าหน่วยใหญ่
จิ้มบ่
ไอ้จุกับหอยกลมเดียวกันได้ลุง
เดียวกันเนาะสำหรับคนอื่นไหม
เออ <laughs> จ้า อ้วนอยู่เด้
ว้าว โอ้ขมพอดีขมอมลอมพอดีจ้ะนี่ หอย หน่อไม้หวานจ้ะ
หมูกับนัวนัว หวานบ่มีน้ำตักมาใหม่ๆ ฉันหาแล้วหงอยู่
แซ่บ พอดีจ้ะเผ็ดๆส้มๆมื้อนี้
ให้มันกรอบเลยเนาะ นัวไปกันอีก แซ่บบักหอย
มื้อนี้เลยขอเปลี่ยนบรรยากาศบ้างจ้า
จักหน่อยมันขึ้นก็สิเดี๋ยวเห็นปลามันเนาะแต่ตอนมันแดด
ปกตินี่
มันเดี๋ยวบ่เห็นอยู่นี่
ถ่ายอยู่หน้าบ้านจ้ามื้อนี้มันแดดร้อนโพดเนาะมีน้องก็เลยย้ายมายังบ้านจ้า
อากาศเย็นนี่
วนสิว่าหม้องใดน้อหม้องนั้นมีแม่พองเลยบ่ได้มาถ่ายจักเที่ย แล้วก็ไปเล่าไก่จ้าเลยเอาออกเนาะแม่ยินเนาะ โละจ้า
ไก่ตายเหลือสามตัว ลูกตื้นยางยับ
จังหมาเงี้ยไผให้มาหยิบ มาห้องมากัดไก่จะดอกวะ
มาอยู่เกียงเนี่ยเก่าจานขึ้นมา ช่วงนั้นเป็นปลามันเด้
ทั้งหมานั้นตัวใดกัดไก่แน่กันนี้เบิ่นเนาะมีเนาะ บ่ถือรถชนกะ ป่วยตายเนาะแม่ยิบ
จ้ะ
มันเอาไปปล่อยจ้ะเพราะว่าบ่กล้าฆ่า
มันเด้อจ้ะกินหอยอุ้ยเดี๋ยวเห็นบ่เนอะ
เฮ้ยโอ้
เออสุดๆจังซี่นะ
ไม่เหมือนบรรยากาศมื้อนี้ กินง่ายๆจ้ะซิมลม หลังบ้านจะช่วงบ่ายเป็นนอนเว็นนอนเว็นเนาะแม่
มันเย็นนะจ๊ะลมพัดฟิวๆ
แดดร้อนจั่งซี้มีบ่ได้เสียหญ้าจ้าเสียบ่ได้จ้าทรงนี่
<laughs>
ก็เสียมคำเนาะแม่อีกยังเก่าล่ะจ้าความสะอาดทีละที่ทีละหม้องจ้าช่วงนี้
บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ
อย่า
น้ำมันหลาย
มันมีไม้เนาะมีเนาะ กรอบแห้งจ้าเนาะทั้งหน่อไม้ทั้ง เส้นบักหุ่งเรา
มันก็มีความหอม หวานในตัว
คือว่าอุดมสมบูรณ์จ้านี่ ปกติในกินมาส่วนมากมีแต่ตัวหอยนะแม่แต่หัวจ้า
เว้าเรื่องเงินเดือนเดี๋ยวหัวเงินเดือนเงินบ่ผ่านจ้ะบ่ถึง100เหรียญ
ตีบ่ออกนำ
<laughs> พลาดเลย
บ่เป็นหยังจ้าสู้ไปก็มีเนาะ
เฮ็ด 2 ปีกว่าได้ 6,000 <laughs> เห็นที่สองบ่ได้
สู้ๆไป
ก็เป็นหยังเนาะจ้ะ
<laughs> แต่เจ้ายังบ่ได้ติมีดแม่
ช่วงนี้ก็เบิ่งกินตำบักหุ่งไปก่อน ยางก็บ่ค่อยได้ไปกรีดจ้าฝนตก ไปก็บ่พอสิทั่วสวน ได้ทีละน้อยๆก็แล่นหลบฝนแล้ว ลำบาก
ตำบักหุ่งกับบ่น้อยหน่าจ้า
หน้าหนาวใครอยู่นะลูก
แซ่บ ช่วงมันหน้าฝนติแม่ นะ
ใครก็บ่ใครเดี๋ยวจะหนาว
นี่ขอ สักคำใหญ่ๆเลย
ใครแต่ว่าบ่ได้แล่นหลบฝน กรอบลวกแป๊บเดียวนี่นะ ไม่งั้นบ่แซ่บ
มันเริ่มงงแล้วจ้ะตอนนี้ <laughs> เราสิกินตำบักหุ่งว่ากินหอยเนาะมีดมาเบิ่ง
หอยกันเราต้มใส่ปลาแดกใส่เกลือ ใส่ตะไคร้ใส่อั่น
นัวหอม
มันสิแซ่บเด้อจ้ะ
น่ะ มันสมชื่อจ้ะหอยขม
ใส่ชูรสพร้อมแม่งคัก โอ้ ขวนเด้อเนย แม่ลวกแป๊บเดียว
มา ไม่ถ่ายเขามีไหม
กินแซ่บคือเก่าจ้ะ
พอดีแซ่บๆ พอดีอิ่มจ้ะนี่ หอมปากหอมคอ ต้องลองจ้ะเมนูสิ
อีสานบ้านเฮาสิ เสียดายผักบ่หลายปานใดมื้อ แต่ว่ามันมีทีเด็ดเนาะ ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้ว
ลมเย็นเย็นจ้ะ อ้ายมันก็ดูไปหาจ้ะ
อ้ายว่าไปหาใส่เบ็ดว่าซั่นอยู่นี่
เอาอยู่แม่
แม่น
เห็นถามเนยจ้ะว่าเนยบัวบ่ บัวบ่ สามีแม่
เอาบัว
กับบัว
บัว บ่แม่นบวบ
บัวจ้า
บัว เว้าบ่ชัดบ่ลูก แม่ว่าบ่ต้องไปลงเอาดอก มันบาด คันแบบมีปลาใส่อยู่แม่ว่า ได้ปลาก่อน
ตัวคนละ 10 หน่วยปัด แม่ก็ได้หลายหน่วยค่ะ
โอ้ย แม่แซ่บ จิ้มเอา จิ้มเอา ในผ้าหนาจะออมให้เบิ่งจ้ะ เอาบ้านๆ เฮาบ่ต้องใส่หยังมากมาย ใส่ผักกะแยงแล้วเนย ใส่ผักอีเลิศเนาะ
จ้า สำหรับคลิปนี้ก็สมควรละจ้า แซ่บ ใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้า คลิปนี้ก็มักกดไลค์ ถูกใจกดแชร์แล้วก็ละจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า ไว้จ้า บ๊ายบาย แม่ต้อมไปได้แม่
ขอคนละไลค์หน่อยเด้อจ้า ให้ได้ผ่านหนึ่งเงินเดือนนำหมู่แน่
จ้า